กลับมาที่ พระพุทธเจ้าสอนอะไร ฮะ เดี๋ยวนี้พวกเราทำอะไรล่ะชาวพุทธกลายเป็นศาสนาพิธีไปแล้ว ครูบาอาจารย์ก็กลายเป็นอาจารย์ขลังเป็นเกจิอะไรก็ไม่รู้ ฮะมีฤทธิ์มีเดชวิเศษวิโสเหลือเกิน ฮะ เอาตัวไม่รอดอ่ะ อย่าลืมนะอภิญญา6สมาบัติ8เทวทัตก็ทำได้ ฮะยังตกนรกเลยนับภาษาอะไรพวกเราอ่ะ ฮะอย่ามาเจ๋งเลย เหม็นขี้ฟัน ฮะ ทำไมล่ะสติศีลสมาธิปัญญาคำสอนยังอยู่ทำไมไม่หวนกลับมาดูล่ะ ฮะ เดี๋ยวนี้พากันไปไหนกันไม่รู้นะ ฮะ โอ้โหฝังลูกนิมิตก็ลงทุนเป็นสิบสิบล้านน่ะพระพุทธเจ้าพามึงฝังไง กูว่ามันไม่ใช่หลงแต่นิมิตนะมันหลงลูกนิมิตด้วยเดี๋ยวนี้ ฮะ จริงไหมอ่ะ ฮะ ไม่รู้มันไปไหนกันแล้วทุกวันเนี้ย มันเลยลืมคำสอนใช่ไหม กลับมาสิชาวพุทธนะอุบาสกอุบาสิกา ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาของใจคนนะ ไม่ใช่วัตถุนะ วัตถุเดี๋ยวเขาก็เผาทิ้งเอารถแมคโครมาเอาทิ้งหมดแล้วนะตอนนี้ทำที่สวยงามๆคนก็ไปเที่ยวนะ เหลือแต่เจ้าอาวาสแก่ๆแล้วพระวัดเดี๋ยวนี้ยิ่งมึงไปเซลฟี่เท่าไหร่ผู้หญิงแต่งตัวตูดกลมๆไปเดี๋ยวโอ้พระสึกหมดแหละมึงเชื่อสิ ฮะกูไม่เห็นเหลือแหละ ฮะ แค่ได้ยินเสียงมันยังใจหวานๆเลยพลาดอ่ะนะ เดี๋ยวก็นั่งสงบทรงจีวรร้อนเป็นไฟตัดสินใจลาสิกขาสีการอน ฮะ ฮะ จริงไหมอ่ะ มันมาเป็นภัยต่อจิตต่อใจอะนะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นภัยต่อแม่ชีอ่ะเข้าใจไหม ต้องระมัดนะระมัดระวังตอนนี้โอ้โหนะ แต่งตัวไปวัดไปวาเนี่ย
ผันมาเป็นวัดท่องเที่ยว
โอ้ยนะ แต่งตัวไปวัดไปวาเนี่ย
ผันมาเป็นวัดท่องเที่ยว
แล้วมันไปท่องเที่ยวทำหาอะไรล่ะ
ก็หารายได้เข้าวัด
กูมึงมาหาอะไรได้เขาวัดมึงสร้างเพื่อจะหาอะไรได้ไงสร้างวัดอ่ะ
ก็เขาคิดผิดเพี้ยนไป
ก็มันเพี้ยนไงที่กูพูด
สาวกไม่ได้ดู
กูไม่ได้สร้างวัดเพื่อจะมาหารายได้เข้าวัดนะสร้างวัดเพื่อจะมาฝึกตนมาฝึกปฏิบัติ ฮะใครเข้ามาได้ กูจะบอกให้ ไม่ใช่มาท่องเที่ยว สร้างวัดเนี่ย แล้วจะสร้างทำหาอะไรอ่ะ มันวุ่นวายจะตายไปอ่ะยังไม่พออีกเหรอมึงจะหนีจากโลกหรือมึงจะกลับเข้าไปสู่โลกอ่ะ ฮะ กูจะบอกให้ สร้างก็จะโอ้โห นะแค่จะเอาบาตรจีวรเก่าๆไปไว้เป็นบริขารของครูบาอาจารย์ก็สร้างหมดเงิน 4,000 ล้านหมด ให้คนไปกราบไปไหว้งั้นหรือพระธรรมคำสอนทำไมไม่เอาอ่ะ ฮะ ท่านไม่ได้สอนให้ขึ้นสวรรค์เลย สอนให้นิพพานพวกมึงก็ไปนิพพานได้หมด งั้นอย่าไปสอนกันทำไมอ่ะ ศาสนาอื่นเขาก็ขึ้นนะสวรรค์นั่นน่ะ เทวดาไม่ได้เป็นศาสนาพุทธนะ มันจะไปยากเลยเป็นเทวดาทำดีแค่มันก็เป็นเทวดาแล้ว ฮะทำชั่วมันก็เป็นสัตว์นรกแล้วเดี๋ยวมึงดูปัจจุบันนี่แหละ ไม่ต้องมาวัดหรอก มาวัดมาชั่วเนี่ยมาบวชมาชั่วเนี่ยมันก็ตกนรกอยู่ดี พระเนี่ยมันเป็นเปรตเดี๋ยวนี้ ฮะ โยมเขายังมีใจสูงกว่าพระนะเดี๋ยวนี้กูว่าเขายังรู้จักทาน ฮะพระเนี่ยเอาของเขาทานมาไปยึดเป็นของตัวเองเนี่ยมึงดูมันชั่วไหม ถ้าพูดอย่างเงี้ยกูก็โดน <laughs> เดินก็ช่างกูอ่ะ <laughs> เนาะไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่ยากเหลือเกินบวชมาก็เนาะข้าวเขาก็หาอีกกิน <laughs> โอ้นะ ถ้าไม่มีกฎหมายห้ามกูว่าพระมานั่งปอร์เช่นั่งเฟอร์รารี่เลยนะเดี๋ยวนี้จริงไหม โอ้ยรวยเหลือเกินพระน่ะนะ สมณะต้องยากจนฮะ กูไม่อยากพูด พูดแค่นี้ก็พอแล้วเนาะโอ้วันนี้ก็มันดี <laughs> กูก็ได้พูดอย่างนี้ก็ดีเนาะ